สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่กระชังร้างครับผม นี่ครับทุกคน พร้อมแล้วไปลุยกันเลย
คนใดใด สวดทรง องค์เอวเบยอลังงานสร้าง สนองวาสนา ของไอ้แน่นา ได้ไหม คนดี
โดนแล้วครับทุกคนโดนแล้วครับทุกคนทุกคน มา โอ้โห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  นะไม่ยอดยายี โหทุกคนครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ โอ้โหไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ติดครับทุกคน โอเค โอ้โหทุลักทุเล ทีมงานทุรักทุเล อะไร ดูไซส์ครับทุกคน เต็มถุงครับ ที่ อือหือโอ้ยหลุดนี่ ดึงแล้ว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  โดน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  โอ้ยหลุดอือ หลุดครับหลุดหลุดหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันกินดีๆหน่อย แช่แป๊บหนึ่งนะแช่แป๊บหนึ่งนะ หนึ่งสองสามโดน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  โดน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 ครับทุกคนโดนครับทุกคนโดนครับ ทุกคนโดนครับทุกคนโดนครับทุกคนโดนครับ สามแต้มโอเค ตัวเมื่อกี้ตัวใหญ่ครับกัดกัดไม่โดน ลืมถุงมือมาแล้ว โอ้ยหลุด สายวิ่งแล้วสายวิ่งแล้วสายวิ่งแล้วโอ้ย สายวิ่งแล้ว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  สายวิ่งแล้ว สายวิ่งแล้วสายวิ่งแล้ว โอ้ยติดหินละ โอ้ย หลุดไปแล้ว โดนโอ้ยหลุดอีกแล้ว โดนโอ้ยหลุดอีกแล้ว อืมทำไมมันหลุดบ่อยจังเลยวะ อืม ตัวใหญ่หลุดไปเลย มันกัดข้างแก้ม อืมมันกัดข้างตาด้วยมันก็เลยไม่โดนมันก็เลยหลุด หนึ่งแต้มครับทุกคน ไซส์สวยๆครับทุกคน ไซส์ใหญ่ๆเอาไม่ค่อยอยู่ มันมัน โอเคครับทุกคน สรุปผลงานครับวันนี้ โอเคครับทุกคนสรุปผลงานวันนี้ ชั่วโมง ชั่วโมงห้าสิบเกือบสองชั่วโมง มาช้าแล้วครับวันนี้ นี่ครับ ไซส์ครับไซส์ ไซส์ใหญ่กว่าขวด เอ็ม ร้อยครับ สีขน เนี่ย มาคนเดียวครับผม มาดูบรรยากาศกันดีกว่าทุกคน อาทิตย์นี่ครับอ่าวปอ สวยๆครับ ท้องฟ้า โอเคครับทุกคนก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ที่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ